สวัสดีครับ ย้อนกลับไป สี่ห้า วันก่อนที่ skin อิโนสุเกะแล้วก็ skin เซนิสึจะเข้านะครับผม ผมได้ไปสุ่ม skin Ultraman มา คุณผู้ชมครับ คือผมเนี่ยเป็นสาย mage เป็น main mage เนาะ มองว่า skin Ultraman เนี่ยถ้าเราเล่นไปเนี่ย ความรู้สึกมันจะเหมือนเราเล่น mage มากๆเลยมาเพราะว่ามันปล่อยพลังอะไรเงี้ยแบบ อารมณ์มันเหมือนมันเหมือน mage อะผมก็เลยคิดว่า เอออยากได้ skin Ultraman ก็เลยเก็บเงินซื้อแล้วก็ไปดูรีวิวว่าเออต้องใช้คูปองประมาณเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูว่า skin Ultraman เนี่ย เสียกี่กี่คูปองครับผม มาเราเข้าสู่สนามรบไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดกัน ผมจะโจมตีทีละสิบครั้งนะครับผม กะเอาชัวร์ๆเลยนะครับผม นี่ครั้งแรกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม แล้วคูปองก็ จะเพิ่มเป็นสองร้อยแปดสิบนะครับผมครั้งที่สองครับผม มันจะมีการติด critical ด้วยนะครับผมแต่นี้ผมยังไม่ติดนะสองรอบละ สามรอบยังไม่ติดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม สี่รอบสามรอบสี่รอบไม่รู้ น่าจะสี่รอบนะครับผมนะ เอารอบที่ห้านะครับผม โอ้ แล้วคือจะไม่มี critical ให้หน่อยหรอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แบบจืดๆเลยอะ เฮ้ย อ่ะอีกที โอ้โห ไม่ติด critical เลยนะ จี เอ็ม เหมือนเกลียดผมอะนี่มันจนจะหมดหลอดอยู่แล้วจนเนี่ยจนผมต้องรีเกมอะคุณผู้ชม คือ critical เถอะรอบเนี้ย คือถ้าไม่ติด critical ผมคิดว่าไม่น่าจะพอนะ สองพันห้าร้อย คูปองเนี้ย อีกทีเดียวขอ critical ด้วยนะ มีงบมาแค่นี้จริงๆ ไม่ติด critical จี เอ็ม มันเกลียดเลยผมเปล่าวะ ไม่ติดนะขาดอีกแค่สิบบาทมันก็ไม่ให้ดูดิแล้วผมต้องไปเติมคูปองเพิ่มอีกเอ่อยี่สิบแปดคูปองนะผมเดี๋ยวรับ รางวัลพวกนี้ไปให้หมดก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีอีโมจินะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเอฟเฟกต์อ๋อ จะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับผม ท่าเต้นเนี่ยผมชอบมากชอบท่าเต้นด้วยท่าเต้นมันเวอร์ดีนะครับผมมาเดี๋ยวผม ก็เติมคูปองมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสุ่มอีกครั้งเดียวนะครับผมยี่สิบแปดคูปอง โอเคก็คือ โคตรโคตรแบบว่า จี เอ็ม โคตรชังผมอะ ไม่ให้ critical แม้แต่ครั้งเดียวไม่มีเลยนะครับผม มาเรามารับ skin กันผมจะบอกเลยนะครับความรู้สึกจากใจที่เป็น main mage เนาะพอเล่น skin นี้แล้วจริงๆเดียวมาเนี่ยมันเป็น fighter ใช่ไหมครับผมผมมี skin Miracle ของเดียวมาอยู่แล้วคือเล่น skin นั้นเนี่ย ไม่เคยแบบว่า ยังไงนะ ปา skill สองไม่เอ้ยปา skill หนึ่งอ่ะไม่โดน skill เวลาเดินอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันช้ามากไม่มีความพลิ้วเลยรู้สึกว่ามันหนักผ้าอะไรเงี้ยพอเราเล่น skin นี้ปุ๊บ เฮ้ย มันมันดีว่ะแล้วแบบปล่อย skill แบบแม่นแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฉีด ulti ได้แบบเรากะระยะได้แบบโคตรแม่นรู้สึกดีมากๆเลยสำหรับ skin Ultraman ผมคิดว่าคู่ควรแก่การเก็บเอาไว้จริงๆแบบ สามารถปล่อย skill โดนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า สองพันห้าร้อย กว่าคูปองเนี่ยก็คุ้มมากๆนะสำหรับ skin Ultraman นะผมเพราะว่ามันมีท่าออกจากบ่อเอฟเฟกต์การตายด้วยแล้วก็ท่าเต้นที่แบบว่า อืมโคตรอลังการนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับผมแต่ว่าผมก็ดันมาลงคลิปเอาอีวันสุดท้ายแล้วเนาะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผม งั้นถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม